สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ นี่ครับรถบ้านๆนะครับสไตล์หมกๆนะครับนั่งขับหนึ่งร้อยสี่สิบหมอบหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกนะครับ รูท่อนะครับรูท่อ เล็กตีดเดียวนะครับอ่าอันนี้ครับติดสติกเกอร์การันตีแล้วนะครับ รถทิปรถโลนะครับนี่มาจัดกันเรื่อยๆเลยนะครับทำไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้นะครับนี่ครับ นี่อันนี้ด้านบนนะครับด้านล่างอีกเพียบเลย นะครับก็ทยอยมากันนะครับ ตอนนี้ก็รับ modify รถแล้วนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ ลูกค้ากำแพงแสนส่ง ที แซด มาให้โมอีกหนึ่งคันนะครับ ที แซด เค อาร์ นะครับ ก็รับทำหมดนะครับ นี่ครับสภาพนะครับออกทริปดันโลนะครับ เปลี่ยนล้ออย่างเดียวนะครับสีน้ำเงินแล้วก็มีท่อสเตอร์นะครับนี่ครับ ก็กันตกครบกระจกครบนะครับไปตลาดได้สบายเลยนะครับ แต่ว่าที่จะไปไม่ได้เพราะว่าเสียงท่อมันเกินแปดสิบเดซิเบลนี่แหละครับ <laughs> นี่ครับมีตะกร้ามีอะไรครบเลยนะครับตัวนี้ไมค์แข็งนะครับลูกค้าขอนั่งขับหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับยืนพื้นหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะลูกค้าชอบไปเที่ยวไกลๆนะครับ ภูทับเบิกอย่างนี้ครับแก่งกระจานหัวหินนะครับออกทริปกันทุกอาทิตย์เลยนะครับ ก็อันนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดิ ลองสตาร์ทฟังดิ เรือนลิ้นเร่งเดิมด้วยนะครับเรือนลิ้นเร่งเดิมคว้านนะครับหัวฉีดก็ของทางร้านนะครับคันนี้นะครับลูกห้าสี่นะครับที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ห้าสี่นะครับวาล์วเดิมชักเดิมช่วงล่างเดิม เกียร์เดิมนะครับมีลูกกับแคมนะครับแคมพิเศษนะครับเกียร์มือนะครับเกียร์ขึ้นมือเองนะครับแล้วก็ สปริงวาล์วในซ้อนแค่นั้นเองนะครับอ่ะเอาใหม่เครื่องเย็นนะครับ สตาร์ทเขาเรียกว่า slow ไม่อยู่นะครับ เครื่องเย็นนะครับแล้วก็ เพิ่งประกอบด้วยนะครับไม่รู้ว่าได้เช็ควาล์วไหม วาล์วได้เช็คยัง วาล์วไม่ได้เช็คนะครับอ่า อันนี้ครับสาเหตุนะครับ เดี๋ยวก่อน สาเหตุบอกให้เลยนะครับที่ว่าเครื่องเย็นแล้วสตาร์ทเนี้ยประกอบครั้งแรกนะประกอบครั้งแรกไม่เอาว่าใช้งานมาหลายวันแล้วเป็นนะ คือว่าวาล์วชิดไปครับก็คือว่าเราขันน็อตฝาสูบแน่นเกินนะครับน็อตตรงเนี้ยขันแน่นเกินมันยันนะครับเราต้องสตาร์ทรถประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีให้เครื่องยนต์มันหมุนนะครับให้น้ำมันเครื่องมันขึ้นนะครับแล้วระยะวาล์วมันจะค่อยๆห่างออกมานะครับทีนี้เรา feeler เสียบแล้วจำไว้เลยนะครับว่าตรงไหนวิ่งดีเราก็จำไว้นะครับนี่ ก็ slow อยู่แล้วนะครับติดเครื่องเบาดับไปสองทีนะครับ อ่าเพราะว่าวาล์วยังไม่คลายตัวอ่ะทีเนี้ยสตาร์ททีเดียวติดนะครับแล้วก็ slow นิ่งนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้ก็มาลองดู นะครับลองดูหัวคันเร่งกัน นะครับ อย่างที่บอกรถดันโลนะครับนุ่มๆเห็นไหม จะไม่หวือหวาครับจะมาแรงช่วงท้ายนะครับ เห็นไหมช่วงท้ายมันจะลาก เสียงมันจะลั่นขึ้นมาเลยวักวักครับมันจะเร็วเร็วช่วงท้ายนะครับคันนี้ แช่ไปนะครับกล่องเดิมรอบไม่เกินครับยังไงก็ไม่พังนะครับแช่ไปเถอะนะครับนั่งขับร้อยสี่แช่ยาวไปเลยนะครับหมอบก็ร้อยห้าร้อยหก นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยว ฝนตกอยู่นะครับเทสไม่ได้นะครับฝนตกไหม ตกนะ ฝนตกนะครับครึ้มทั้งวันเลยวันนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็น้ำหนักห้าสิบหกสิบนะครับนั่งขับร้อยสี่สิบสบายเลยนะครับ ก็สโลว์นิ่งๆเลยนะครับขับง่ายอาศัยขับง่ายนะครับนี่ครับ นุ่มๆเร่งไม่วอดนะครับขับนุ่มๆนะครับกินลมชมวิว ก็สนใจส่งมาทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนะครับหรือรถนะครับ ติดต่อเข้าเพจโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้านะครับ อันนี้ก็เป็นรถสเต็ป ขี่เล่นหลังถนนนะครับอ่าไว้ทำงานไว้ไปโรงเรียนออกทริปได้นะครับ